สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 minutes a day to beat your yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ EP ที่ 92 ความจริงเรื่องเงินที่จะทำให้คุณไม่มีปัญหาทางการเงินอีกต่อไป ผมอยากจะพูดถึงความจริงสำคัญเรื่องหนึ่งที่คนทั่วไปยังไม่ค่อยรู้กันนะครับ นั่นก็คือความจริงเรื่องเงินข้อนี้แหละครับ ว่าเงินจะวิ่งตามระดับความรู้ทางการเงินของคุณเองครับ คุณอาจจะยังไม่ต้องเชื่อผมในตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมบอกครับ โลกนี้มันไม่มีปัญหาทางการเงินหรอกครับ มีแต่ปัญหาของคนที่ไม่มีความรู้ทางการเงินต่างหาก แต่ก็อีกนั่นแหละครับ ปัญหาความไม่รู้ถึงเรื่องเงินเนี่ยมักจะถูกมองข้าม และไม่เคยถูกยกมาเป็นปัญหาใหญ่ให้กับคนได้แก้ไขกัน ในฐานะนักลงทุน คุณควรจะต้องกำหนดเป้าหมายทางการเรียนรู้ เพราะความรู้คือตัวกำหนดเงินที่จะไหลสู่เข้ากระเป๋าของคุณ คล้ายๆกับคนส่วนใหญ่นะครับ ผมเองก็เคยติดอยู่กับดักความคิดที่ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงิน ที่เป็นเช่นนี้เพราะผมมองจากตัวเอง เวลาที่อยากได้สิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่มีความสามารถในการซื้อ สมัยก่อนเมื่อก่อนอยากจะกิน KFC ก็ไม่มีเงินซื้อ เราก็เลยคิดว่าเรามีปัญหาทางด้านการเงิน และนั่นเองครับทำให้ผมคิดเอาเองว่าเวลามีปัญหาทางการเงินเนี่ยมันแย่มากเลยครับ ที่อันตรายพอๆกันกับปัญหาที่มีเงินไม่พอใช้ก็คือแนวคิดที่ว่าต้องใช้เงินต่อเงิน ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์ครับ นี่เป็นความเชื่อที่คอยหยุดยั้งผู้คนและคอยขวางไม่ให้พวกเขาประสบความสำเร็จในเป้าหมายทางการเงินที่พวกเขาคิดและฝันไว้ เงินไม่ได้มาจากเงินครับ ดังนั้นเงินจึงต่อเงินไม่ได้ครับ ความรู้ทางการเงินต่างหากครับที่ใช้สร้างเงิน ไม่เชื่อก็ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ จอร์จ เซอรอส โดนัลด์ ทรัมป์ จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าสักวันหนึ่งคนเหล่านี้ครับถูกยึดทรัพย์สินทั้งหมดของเขาไป จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าพวกเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ พวกเขาจะจนไหม หรือจะตกต่ำ หรือว่าจะกลับมารวยอีกครั้ง ผมมั่นใจครับพวกเขาน่าจะกลับมามีความมั่งคั่งอีกครั้งได้อย่างแน่นอน เพราะความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ มาจากสิ่งที่พวกเขารู้ครับ ไม่ใช่มาจากสิ่งที่พวกเขามี ทีนี้เราลองพิจารณาเป้าหมายชีวิตของคนส่วนใหญ่กันอีกสักรอบไหมฮะว่าคนส่วนใหญ่มีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรกันบ้าง อยากลาออกจากงานใช่ไหมครับ อยากเป็นเจ้าของบ้าน อยากเป็นเจ้าของคอนโด อยากเป็นเจ้าของรถเจ๋งๆสักคันหนึ่ง หรืออยากจะไปเที่ยวรอบโลก อยากมีอิสรภาพทางการเงิน หรืออยากจะช่วยเหลือผู้อื่นบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ความสามารถ ในคอร์สเรียนผมเนี่ย ผมเองเคยถามเพื่อนนะครับ และรวมถึงถามนักเรียนของผมว่าทำไมทุกวันนี้คนเราจึงยังไม่มีสิ่งในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่ผมได้ยินคำตอบมาเป็นส่วนใหญ่ก็คือ ก็ยังไม่มีเงินมากพอไงครับ <laughs> ก็คือจนนั่นเองครับถ้ามีเงินผมก็จะสามารถที่จะซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมต้องการ ผมไม่เคยได้ยินครั้งไหนเลยนะครับที่ผมจะได้ยินคำตอบว่าเป็นเพราะผมยังมีความรู้ทางการเงินไม่มากพอ ทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่มีปัญหาทางด้านการเงินพวกเขามักจะมองเงินเป็นปัญหาด้วยกันทั้งนั้นครับ ไม่มีใครคิดเลยนะครับว่าตัวเองต่างหากล่ะครับ ที่ขาดความรู้ทางการเงินนั่นคือปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแค่เปลี่ยนมุมมองว่าเงินวิ่งตามความรู้ทางการเงิน พวกเราก็จะสามารถค้นพบหนทางในการแก้ปัญหาของตัวเราเองแล้วใช่ไหมครับ ที่จริงความเข้าใจตรงนี้ทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นด้วยจริงไหมฮะ เพราะหากคุณคิดว่าปัญหาของคุณคือการขาดความรู้ วิธีการแก้ปัญหาก็คือหาความรู้ให้กับตัวเอง แต่ถ้าคุณคิดว่าปัญหาของคุณคือการไม่มีเงิน ทางแก้ก็มีอยู่ทางเดียวก็คือการหาเงิน ซึ่งไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องยาวนานได้ตลอดเวลาจริงไหมครับ เมื่อคุณไม่สามารถที่จะคาดหวังให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวหรือรัฐบาลหรือแม้กระทั่งเจ้านายของคุณเนี่ยมาช่วยเหลือคุณในเรื่องเงินเงินทองทองได้คุณก็ควรที่จะเลือกวิธีหาความรู้ให้กับตัวคุณเองครับ โดยเฉพาะความรู้ทางด้านการเงินครับ คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเงิน นะครับจะถูกเงิน ครอบงำชีวิตครับ ในขณะที่คนซึ่งอุทิศเวลาให้กับการหาความรู้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะอะไรล่ะครับ เพราะการศึกษามันก็คือกระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไป นั่นนี่คือสิ่งที่ผมเองพยายามจะบอกให้ทุกคนรับทราบนะครับว่า เงินไม่ได้ต่อเงินเพียงอย่างเดียวนะครับเราสามารถใช้ความรู้ไปต่อเงินได้ครับนั่นคือกุญแจ ไปสู่ความสำเร็จต่างหากเพราะหากเรามีความรู้แล้วเมื่อมีโอกาสใดเข้ามาในชีวิตเราเราก็สามารถที่จะเอาความรู้เหล่านั้นไปหาเงินได้ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมเองก็พยายามจะสื่อมาในหลายๆ episode ตลอดเวลานะครับว่าพยายามบ่มเพาะความรู้ทางการเงินครับ การใช้เวลาต่อวันวันละ5นาทีนี้ก็ถือว่าเป็นหนทางหนึ่งครับในการ หาความรู้ทางด้านการเงินเพื่อเพิ่มระดับ นะครับทางการเงินของเราเพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีความรู้ทางการเงินมากขึ้นและเราเองก็จะมีระดับทางเงินนะครับหรือความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ วันนี้จบไปด้วย Beware the investment activity that produce applause. The great moves are usually greeted by yawn. แล้วได้เคยกล่าวไว้ว่าจงระวังนะครับกิจกรรมทางด้านการลงทุนที่ มีแต่เสียงชื่นชมมีแต่เสียงยินดีมีแต่คนแนะนำ เพราะเขาบอกว่าไอ้คนที่ยิ่งใหญ่ทางด้านการลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มักจะถูกต้อนรับด้วยเสียงหาวหรือเสียงง่วงหาวหาวนอน ก็หมายความว่าไอ้การลงทุนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มันน่าเบื่อครับ งั้นนี่ก็คือคอนเซปต์ของคอร์สเราใช่ไหมฮะว่าเราจะสร้าง wealth แบบไม่เดาตลาดครับคือน่าเบื่อครับคือเราไม่ต้องเดาเลยครับ ก็คือตื่นเช้ามาก็นั่งตั้งออเดอร์ครับหมดวันก็มาดูว่าเราขายของได้ไหมขายของได้เราก็มาตั้งของขายใหม่ครับก็คือเป็นระบบเนี่ยแหละเองครับให้ทำงานไม่ต้องไปเดาฮะว่าจะขึ้นหรือจะลงก็ไม่ต้องเครียดด้วยเพราะไม่ต้องเครียดก็สุขภาพจิตดีใช่ไหมฮะเราก็เอาเวลานั้นแล้วก็มีเวลาเหลือด้วยใช่ไหมครับแล้วก็เอาเวลานั้นครับไปใช้ชีวิตในการสร้าง wealth หรือสร้างความสัมพันธ์อื่นๆนะครับตาม5 wealth ที่เรามีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืม Subscribe Like Share นะครับ คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้าง wealth สวัสดีครับ